ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ไอจอยพาเที่ยวหรือ Joy Happy van นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวันนี้นะครับกับการพาลูกค้ามาเที่ยวนะครับ วันนี้เที่ยว แบบ เต็ม steam เลยวันนี้ครับ จะยัง ไม่มี EP ที่จะไปทำเกี่ยวกับ ลาม่านะครับคอมเมนต์ลาม่าหรือว่า EP ลาม่าต่างๆนะครับ เพราะว่าช่อง เราเป็นช่องท่องเที่ยว ส่วน เรื่อง เขมรชั่วคนนั้นก็ขอโทษนะฮะ <laughs> ส่วนเรื่องไอ้เขมรนั้นก็ ปล่อยไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการก่อนนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลให้อะไรไป หลายอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ EP ล่าสุดผมก็ได้ลบออกแล้วนะฮะเพราะว่ามันไปกระทบ หลายอย่างนะครับ กระทบหลายอย่าง ผมก็เลยลบ EP ล่าสุดออกนะครับ ส่วน EP นี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะเพื่อนนะ พอดีลูกค้าชาวมาเลเซียมาก็ จะมาอยู่กรุงเทพหลายวันครับ มาอยู่เมืองไทยนะครับ มาอยู่เมืองไทยหลายวันก็เลย ได้พาเขาเที่ยวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น สถานที่ท่องเที่ยว2จุด3จุด ของวันนี้นะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ตรงนี้แหละที่เดียวแต่ว่าเราไป หลายจุดนะฮะจุดหนึ่งก็จะเป็นบ่อน้ำแล้วก็เป็นไร่องุ่นนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น โซนร้านอาหารโซนอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น ถ่าย ความสวยงามอะไรเงี้ยนะฮะขึ้นนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ ไม่อยากจะถ่ายให้เต็ม 100% เพราะว่า เขาเรียกอะไรต้องให้เพื่อนๆนะครับ ให้ เพื่อนๆมา ชักชวนกันมาหรือว่า รวมกลุ่มกันมาตั้งก๊กตั้งแก๊งกันมาเที่ยวนะครับ กับสวนองุ่นที่นี่นะครับ สวยครับผมดูแลวผม เดินดูเดินชมบรรยากาศได้เลยนะครับ สวยมากเลยครับ ก็ตามที่ บุ๊กไว้นะครับ ลูกค้าเขาจองผ่านเน็ตนะครับ ผ่านเน็ตผ่านอะไรมา ก็มีทั้งร้านอาหารนะครับ มีร้านอาหารมีโซนร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีโซน สวนเป็นสวนเป็นฟาร์มนะครับ เป็นไร่องุ่นนะครับ แล้วก็มี ไวน์องุ่นให้จิบด้วยนะครับ ให้ชิมให้กินไวน์องุ่นหรือว่าใครชอบไวน์นะฮะ ชอบไวน์ สามารถ ซื้อ นะครับ ซื้อไปทานซื้อไป นั่ง drink กันได้ที่ต่างประเทศหรือว่าที่บ้านตัวเองนะครับ หรือว่าที่ทำงานที่อะไรอย่างนี้นะเรียกว่าซื้อมาเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะที่กินชอบกินไวน์นะฮะ เขาใหญ่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ส่วนวันนี้นี่จะไปหลายจุดอยู่นะครับ ไป 3-4 ที่นะครับ 3-4 ที่นะครับ แต่ก็ส่วนที่ตรงนี้ก็ ลูกค้าเขาบุ๊กไว้ก็มาดูก่อนนะครับ ก็ สวยครับสวย สะอาดด้วยนะฮะเงียบเป็นธรรมชาติ ภูเขาล้อมรอบเลยนะมีภูเขาล้อมรอบมี สายน้ำนะครับ สวยครับสวยก็ถือว่าสวยเลยแหละไม่ใช่ว่าไม่สวยนะถือว่าสวยเลย แล้วก็มีที่จอดรถ ขนาดใหญ่นะฮะมีที่จอดรถบัสด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแต่รถจอดรถเล็กนะฮะ รถขนาดใหญ่ได้เลยฮะรถบัสนี่จอดได้เป็น10 คันเลยนะครับแล้วก็รถเก๋งรถ4 ล้อรถอะไรพวกนี้ก็จอดได้เยอะนะครับสถานที่กว้างขวางนะ ถ้ามองตามสายตาแล้วก็น่าจะ เยอะครับหลายเป็นร้อยไร่นะผมว่านะนั่น น่าจะถึงนะคิดว่านะไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน นะแต่เขาก็บอกว่าได้อยู่อนุญาตอยู่ก็พี่อยากถ่ายทำลงช่องได้เลยเขาบอกไม่มีปัญหาดีซะด้วยจะได้ present ไร่ไปด้วยในตัวเขาบอกเงี้ยนะ <laughs> แต่คือเราทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเราพาลูกค้าไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะก็ถือว่า ได้โปรโมทนะฮะได้โปรโมทประเทศไทยไปด้วยนะครับประเทศไทยก็ มันสถานที่ท่องเที่ยวมันเยอะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำป่าไม้ภูเขาทะเลนะครับหรือว่าเที่ยวเชิงนิเวศเชิงธรรมชาติ หรือว่าเที่ยวแบบ เข้าวัดเข้าวาสายบุญสายมูต่างๆอะไรเงี้ย นะครับมันก็มีเยอะนะฮะ โอเคครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอลาไปก่อนครับถ้า เพื่อนๆใครสนใจก็ มาได้นะครับ B P P B นะครับ PB ชื่อนะครับชื่อ PB นะครับไร่องุ่น PB นะครับตรงเขาใหญ่นะฮะ ก็เชิญครับเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะครับแต่ช่วงนี้นะครับ องุ่นมันยังเป็นลูกเล็กๆอยู่นะฮะยังไม่โต นะครับแต่ก็มีไวน์นะครับมีไวน์ขายมีไวน์ให้เป็นของฝากนะครับ เราก็สามารถซื้อได้แล้วก็ มันมีรถกอล์ฟด้วยนะฮะรถกอล์ฟเราสามารถนั่งรถชมสวนชมฟาร์มได้นะครับเพราะว่าที่เขามันกว้างถ้าจะเดินคงไม่ไหวนะฮะ นี่ก็ชุดหนึ่งก็เห็นอินเดีย คนอินเดียนะครับไปแล้วนะฮะก็เข้าสวนนะไม่ใช่ว่าออกหนีนะ เขาเข้ามาพร้อมๆกันนี่ฮะไล่เลี่ยกันนี่แหละก็ไป ที่สวน เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ สวัสดีครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับช่อง Joy Happy Van นะครับ ขอบคุณครับ